ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ phengta ຊິມາເວົ້າເລື່ອງຄວາມພະຍາຍາມຢູ່ໃສ ຄວາມສຳเร็จอยู่บ่อนหั้น. ຄวามพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่บ่อนหั้น หมายความว่า เมื่อเราเจอเป้าหมายอันใดหนึ่ง เราคิดจะทำเป้าหมายอันใดหนึ่งในชีวิต เราจะต้องลงมือทำ ดีกว่าบ่ได้ทำ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้มัน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งเอง ชีวิตของมนุษย์มันก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อเราเจอเป้าหมาย แล้วก็ศึกษา แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เรียนกับคนที่มีประสบการณ์เก่งๆ ต้องมีความมั่นใจว่าตัวเองทำได้ ตั้งเป้า ตั้งใหญ่ๆ แล้วก็ทำมันให้สำเร็จ ความพยายามของเราอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่บ่อนหั้น เหมือนทุกคน มนุษย์ในทุกคนในโลกนี้ก็มีสำเร็จ แพ้บ้าง แต่ก็ลุกขึ้นต่อสู้กับมัน ทำไปเรื่อยๆ พยายามทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เก่งเอง เดี๋ยวมันก็สำเร็จ ทุกอย่าง ทุกอย่างในโลกนี้ เราก็มีสมหวัง มีผิดหวัง แต่ก็เป็นเรื่องของธรรมดา ที่ต้องต่อสู้กับมัน วันหนึ่ง วันหนึ่งก็เป็นของเราแล้ว เดี๋ยวมันก็สำเร็จ มีเป้าหมายอะไรก็ทำให้สำเร็จ แล้วก็ตั้งเป้าแล้วก็ไปให้ถึง โอเค ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งเอง ຂອບໃຈທີ່ເບິ່ງເດີ້ ກົດໄລ ກົດ Subscribe ໃຫ້ໄດ້ທຸກຄົນເດີ້ ບາຍ.